เข้าสู่ช่วงที่2ของชีพจรคนเมืองนะครับผมเดินทางมาที่ตลาด บางน้ำผึ้งนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการมาคุยกับนายกอบต.บางน้ำผึ้งนะครับคุณสำเนารัศมิทัศน์ความจริงเนี่ยท่านไม่ใช่เป็นที่รู้จักเฉพาะที่บางน้ำผึ้งนะครับในวงการองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับชื่อเรียงเสียงนามของคุณสำเนาเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นองค์ความรู้ของกระทรวงวัฒนธรรมเป็นองค์ความรู้ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอีกเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะฮะ
ครับผม
ก็เรียนจบขนาดไหนฮะ
แค่ปริญญาตรีม.
ปริญญาตรี
บูรพา
ม.บูรพา
บางแสนนี่แหละ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นผู้บริหารท้องถิ่นที่มีวิสัยทัศน์ใช้ได้เลยล่ะ
ครับผม
คืออายุก็ยัง หนุ่มอยู่นะ
40 กว่า 46
40 กว่าอ๋อนี่ยังอยู่ ในช่วงของถ้าจะบอกว่าหนุ่ม เริ่มเป็นหนุ่มใหญ่
หนุ่มเหลือน้อย
เริ่มเป็นหนุ่มใหญ่ไม่ใช่หนุ่มเหลือน้อยเริ่มเป็นหนุ่มใหญ่นะฮะยังไม่ถึงขั้นเป็นสวนะยังสมัครสวไม่ได้ตอนนี้เป็นนายกอบตอยู่นะเพราะว่าสวมันน่าจะสัก60-70อะไรประมาณค่อยไปเป็นสวก็แล้วกันนะสูงวัยแล้วนะสูงวัยแล้วนะ
อ่า สูงวัยแล้ว ครับอาจารย์
เรื่อง เมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงเรื่องตลาดบางน้ำผึ้งข้อเด่นมันมีอยู่หลายข้ออย่างที่ว่ากันไว้เนี่ยนะฮะแต่ว่า
ใช่
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนเดินทางมาซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยนอกเหนือจากอาหารอร่อยเนื่องจากราคาไม่แพงนอกจากอัธยาศัยนอกจากการบริหารการจัดการแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะนำโมเดลนี้ไปเป็นต้นแบบในการทำเนี่ย
ครับผม
สิ่งที่ต้องใส่เข้าไปนอกเหนือจากที่ตลาดบางน้ำผึ้งใส่เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนายก
ก็คือไม่ที่นี่ผมพยายามบริการเขาให้ดีขึ้นเราเน้นทางด้านบริการ
อืม อืม
อย่างรถจอดเยอะติดต่อจอดข้างนอกเราต้องมีรถไฟฟ้าส่งเขาบริการฟรีสร้างความประทับใจให้เขาอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
เขามาเขาก็ไม่เบื่อ
ครับ
จอดไกล
อืม
ฉันมีรถรับส่งเว้ยฉันไม่เคย
มีรถรับส่งเยอะที่เนี่ย
มีรถไฟฟ้า3 คัน4คันรถรับส่งหมุนเวียนอยู่
อ๋อ รถไฟฟ้าด้วยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ทุกคนก็อยากนั่งเท่ถ่ายรูป
ครับ อืม
อันนี้สร้างความประทับใจ
อืมอืม
ห้องน้ำก็มีเวลานั้นมีประชาสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
เวลามีปัญหาเราช่วยเหลือกันตลอด
อืมอืม
ทุกคนที่เนี่ยมาช่วยเหลือเสร็จคนมาเที่ยวมันก็ติด
ครับก็ปากต่อปากหลังจากนั้นปากต่อปาก
ที่บอก ปากต่อปากเฮ้ยมาเที่ยวที่นี่รถนะเขามีเจ้าหน้าที่โบกรถอย่างดีอะไรอย่างดีอันนี้คือสำคัญนะเจ้าหน้าที่โบกรถเราว่าไม่สำคัญไม่ได้ที่อื่นเขาโบกจอดทิ้งเลยไม่ดูแลเลยไม่เคยรถติดยังไงก็ไม่ดูแลที่นี่รถติดเราต้องรีบดูแล
อืมอืมอืม ครับ อืม อืมอืม ครับ ตอนมาเนี่ยดูแลกุลีกุจอพอขากลับแกจะกลับยังไงช่างแกเพราะแกมาแล้วอืม
ใช่ เรารับส่งให้หมดยันคันสุดท้ายที่ออกไปจอดข้างนอกกับเราเลย
ครับ อืมอืมอันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อันนี้ข้อเราบริการ ใช่ทุกอย่าง
อืมครับ
แล้วเป็นหมู่คณะเนี่ยที่เราเสริมให้อยากจะมาทำคุกแบบว่าเอามาทำฝึกอาชีพเป็นชุดเราก็มีให้ฝึก
อ๋อเลยฮะ
ใช่
แล้วฝึกอาชีพด้วยบริการฝึกอาชีพด้วย
ใช่บริการฝึกอาชีพหมู่คณะไหนมาดูแจ้งทำอะไรอยากลงฐานอะไรเรามีฐานให้ลงตอนนี้ข้อหนึ่งของบางน้ำผึ้ง
อืม อืมอืม ครับ อ๋อเหรอฮะ
ที่อื่นไม่มีฐานนะครับตลาดทั่วไป
ครับ ก็แค่แจ้งประสานมาที่อบต.บางน้ำผึ้งเนี่ยฮะ
ใช่ อยากจะได้ฐานอะไรประสานกับผู้จัดการตลาดเรา
ครับ อืมอืม
แล้วถามว่าจะทำยังไงมันจะเรียนอะไรว่าเอาของกลับบ้านไหม
ครับ
ถ้าสอนเราให้ฟรีแต่เอาของกลับบ้านเราเสียตังค์ให้เราบ้าง
อืม อ๋อ อ๋อครับเดี๋ยวจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์นะสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่ากลุ่มคณะไหนก็ตามนะครับที่มาที่นี่
แล้ว
อยากจะมาเรียนรู้มารับความรู้นะครับเข้าสู่การอบรมอะไรให้เนี่ยนะต้องใช้เวลานานไหมนายก
ครับผมว่ามาค้างที่นี่สักคืน2 วันกับ1 คืนก็จบแล้ว
อืมอืมครับ
แล้วมาดูสภาพมาวันศุกร์ก็ได้กลับวันเสาร์ก็ได้หรือมาวันเสาร์กลับวันอาทิตย์ก็ได้
อ๋อ ครับ
เราอยากให้มาเห็นวิถีตลาดน้ำด้วย
อืมอืมมานอนพักที่นี่สักคืนหนึ่งอ่า
แล้วเรียนกับชาวบ้านด้วยใช่มานอนที่พักสักคืนหนึ่ง
ครับโอ้บรรยากาศดีมากครับ
และอีกวันก็ลงฐานไปหรือเราสอนตามบ้านให้เลยตามที่เรานอนได้เลย
ครับ อืมอืมอืม
นะที่นี่มันจะบริการแบบอันตอนนี้เราก็บริการอาหารเย็นด้วยอาหารเช้าเนี่ยโฮมสเตย์เนี่ย
ครับ
หัวละ400เมื่อก่อนเรา350เพราะตอนนี้ของมันขึ้นเราของเป็น 400 ก็มีอาหารเย็น
อืมตอนนี้ขึ้นมา50 บาท อ่า
อาหารเช้าอาหารใส่บาตรให้มันก็ไม่แพงต่อหัว400
อ่า โอ้โหนี่400อาหารเย็นอาหารเช้า
เช้าขออาหารใส่บาตร
อาหารใส่บาตร
ใช่
แล้วก็ที่พักสักโฮมสเตย์
ที่พักโฮมสเตย์ถูก
โอ้โหนี่400ก็ถือว่าหายากถ้าเทียบกับบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วองค์ความรู้ที่เราจะได้ก็จะเป็นตัวแถมเข้าไปใช่ไหมฮะเวลามาอบรมนี่ต้องเสียค่าวิทยากรไหม
ใช่ครับผม แค่แต่ไม่เคยเรียกของผมนะถ้ามาในตำบลให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้
อืมอืมจะให้ก็ให้ อาจจะให้ก็ให้ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ผมไม่เคยเรียกร้องใครเลยถ้ามีน้ำใจก็ให้มาถ้าไม่มีน้ำใจก็ไม่เป็นไรแต่เราไม่ได้คิดว่าไม่มีน้ำใจนะก็ไม่มีงบ
อืมอืม ครับ อืม อืมอืม
เขาสามารถมาให้เราบรรยายได้
อ๋อ
หรือท้องถิ่นไหนอยากให้ผมบรรยายก็ทำหนังสือมา
ครับ
ผมไม่เคยเรียกร้องใคร
อืมไปไหมไปเป็นองค์ความรู้นอกพื้นที่
ผมไม่เคยไป ผมไปให้ความรู้นอกพื้นที่ตลอดเวลา
เพราะว่าชื่อของนายกสำเนาเนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งนะฮะ
ใช่
สำหรับการเป็นองค์ความรู้องค์ปาฐกที่ออกไป ชี้แจงแจกแจง
ใช่
ทำความเข้าใจอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ
ครับผม
ก็ยินดีจะเดินสายไปด้วย
ยินดีเดินหลายขอมีหนังสือมาติดต่อมาเป็นทางการมา
ครับครับ กลุ่มที่มารับการอบรมมาดูงานที่นี่หรือมาขอความรู้ที่นี่มีอะไรบ้างที่หลักๆอืม
นักเรียนก็มานะทุกเขตของกทมก็มาค้างที่นี่หลายเขตและปริมณฑลต่างๆก็เข้ามาที่นี่หมดคือมาดูเรื่องอาชีพ
ครับ อืม ครับ
บางคนก็มาดูเรื่องตอนนี้เราดังเรื่องป่านะเรื่องป่าแล้วคนก็มาดูเรื่องไอ้นี่ตำบล
อืม
สุข ตำบล พัฒนาการสมวัย
อืม
แล้วเราก็ดังการสมวัย
ตำบลโภชนาการสมวัย
ใช่แล้ว
เป็นยังไงฮะโครงการนี้
คือโครงการนี้มันดูแลตั้งแต่เด็ก
อืม
วิตามินอาหารให้เด็กดูแลเด็ก
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราดูแลคนสภาพชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย
อืม อืมอืม
แล้วเรามีเป้าหมายว่า ตอนนี้เรามาดังระดับโลกก็คือเรามีแผนที่เดินดินเราใช้ว่าเป็นใช้ครับเป็นแผนที่ที่ให้มีความสุขต่อประชาชน
อืมอืม
เพราะเราจะรู้เลยบ้านไหนหมู่ไหนมีคนแก่กี่คนมีเด็กเล็กผูกจนโรคเวลามีภัยพิบัติอะไรต่างๆเราสามารถย้ายพวกนี้ออกได้ภายใน1 ชั่วโมง
อืม
ที่อื่นเขาไม่ได้เตรียมความพร้อมนะ
ครับอ๋อที่นี่
ที่นี่เตรียมความพร้อมหมดทุกอย่าง
แสดงว่าฐานข้อมูลเนี่ย
ใช่
ละเอียดมาก
ละเอียดมาก
ครับ
เจาะไปถึงทุกครัวเรือนเลย
อืมอืมอืม
นะเรามีอสมช่วยทำงานกันอยู่ตอนนี้
ครับ
เราเด่นมาก
อืมสมมติมีอุบัติภัยมี storm surge อย่างที่เขาว่ากันเนี่ยนะซึ่งเราก็ไม่ได้หวังมันจะมีนะถ้ามีเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมง
ใช่ ใช่ ถูก เนี่ยแผ่นดินไหวอะที่ไหนเราก็ไม่รู้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้
อ่า ครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราอพยพได้เลย
เราสามารถ อพยพคนได้หมดตำบลเลยคนแก่คนเฒ่านี่ไปก่อนเลยเด็กพิการ
อืมอืม ครับ อืมอืม
คนชราเพราะว่าการอพยพพวกผู้สูงอายุ
ครับ
เด็ก แล้วก็พวกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่นอนอยู่บ้านเนี่ยจะช้ามาก
อืม อืมอืม
บางคนอพยพหนีเอาตัวรอดกันอย่างเดียว
ครับ
นี้นั้นเป้าหมายเราพุ่งชนพวกนี้ก่อน
อืมอืม
แล้วคนดีขึ้นว่ากันออกไปตามกันออกไป
อ่าอ่าก็เอาคนที่อาจจะเป็นผู้สูงวัยหน่อยเด็กหน่อยคนที่อาจจะพึ่งตัวเองไม่ได้เนี่ย
ใช่เด็กหน่อยแล้วคน ใช่ถูก
เป็นเบื้องต้น
ถูก
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเรายังไงก็หาทางช่วยใช่ไหม
ใช่ถูก
อืมอืม
เพราะเราเป็นลูกระบบหมดแล้วไงแต่พวกนี้เราประกาศแล้วเขาหนีไม่ได้
ครับ อืมอืม
เขาช้า
ครับ
เขาเล็กเขานอนอยู่บนเตียง
อืม อ่า
เราทำยังไง
ครับ
ให้พวกเขาออกได้ไว
อืมซึ่งเท่ากับว่าเราก็ต้องมีการฝึกปรือตลอดเวลาถูกต้องไหมฮะ
ถูกอ
เพราะ
สมเตรียมพร้อมหมด
ถ้าคุยอย่างเดียวแต่พอถึงเวลา
ทำไม่ได้
ไปทำไม่ได้เพราะว่ามันจะสับสนมากนี่แสดงว่าทดสอบทดลองมาตลอดเหมือนกัน
ถูก ถูก อสมประจำอยู่เลยประจำหมู่เลยเป้าหมายเลยแล้วก็สมาชิกอบตและผู้ใหญ่บ้านเรารู้กันหมดเลยว่าตรงเนี้ยถึงเราต้องออกตรงนี้ตรงนี้ก่อนชี้จุดเลย
อืม อ๋อเหรอฮะ อ๋อ ครับ อืม อ๋อ รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนอะไรยังไงนะถามตรงๆเท่าที่ฟังเนี่ยทั้งบริหารอบตก็ดีตลาดน้ำอบตบางน้ำผึ้งมีอสมมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเนี่ย
บ้านนี้ ใช่
ทีมงานกำลังคนเจ้าที่จริงๆมีเท่าไหร่ที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ในอบตมีทั้งหมดประมาณ30กว่าคน
อืม อ๋อ
แต่กำลังร่วมค่อนข้างจะเยอะ
อืมอืม
อสมทั้งหมดเลย
ครับ
จะอยู่กับเราทั้งหมดแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืมอืม
สมาชิกอบตเนี่ยมันจะช่วยกันเป็นลูกล้ออีกเยอะ
ครับ
เรามีกองทุนอาสาพวกนี้ที่ทำงานโดยอาสาโดยไม่คิดค่าตอบแทนเนี่ยเป็นร้อยคน
อืม อืมอืม
เป็นทุนกำลังของบางน้ำผึ้ง
ครับ
ที่ไม่มีเงินทองไม่มีค่าตอบแทน
อืมพวกนี้ไม่มีเงินเดือนไม่มีเลย
อสมเขามี 600 ผู้ใหญ่บ้านเขามีอยู่แล้วเงินที่รัฐให้มาใช่
อ่า ก็คือเงินช่วยเหลือของเขาที่รัฐให้มาอยู่แล้ว
แต่เขาไม่ได้มาเอากินงบอบตเลย
ไม่เกี่ยวกับทางนี้ อืมอืม
อบตไม่ต้องเสียอะไรเลยในการทำงาน
ครับ อ๋อ
เนี่ยเป็นอย่างนี้
วันนี้มันเรื่องของใจเรื่องของอะไรด้วยหรือเปล่า
ใช่เราคิดอย่างเดียวนะที่บางน้ำผึ้งเนี่ยที่ดัง
อ๋อ อืม
ที่กระโดดก้าวเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องปลูกป่าเรื่องอะไรอย่าง
อืมอืม
น้ำบอลจุลินทรีย์ EM เนี่ย
ครับ
เราที่เนี่ยเราทำทุกบ้านนะเราบังคับให้ทำขยะเปียกห้ามมาทิ้งขยะข้างนอก
อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ประชาชนที่นี่
ครับ
เรา
ขยะเปียกต้องไป
ต้องไปทำน้ำจุลินทรีย์ EM
อ๋อบ้านใครบ้านมัน
บ้านใครบ้านมันมีอุปกรณ์แจกให้หมดได้กำลังงบประมาณสนับสนุนกับปตท.บางจาก
อืม ครับ อ๋อ
กสิกรไทยอะไรเงี้ยอย่างตลาดน้ำเนี่ยเรามีบ่อดักไขมันให้
ครับ
ทุกคนต้องล้างแล้วไปทิ้งในบ่อดักไขมัน
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ล้าง
อืม
ตุ่มสี่ตุ่มห้า
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำส่งน้ำเสียเรื่องคราบน้ำมันอะไรในนี้
ไม่มี
เราจะไม่เห็นเลย
ถูกต้อง
อ๋อ
นี่แหละเราเป็นต้นแบบหลายอย่าง
ครับ
เหมือนเราปิดทองหลังพระอยู่นะครับ
อืม
บางน้ำผึ้งเนี่ยอยู่ในเครือข่ายปิดทองหลังพระด้วย
ครับ
ทำโครงการนี้ด้วย
อืม
แบ่งเบาภาระจากพ่อมาในหลวงมา
ครับอืมที่สำคัญเห็นอบตบางน้ำผึ้งแถวในตลาดเนี่ยนะ
ครับผม
มีศูนย์อาหารฟรี แต่เหมือนกับห้องครัว ที่คอยให้บริการอะไรสำหรับ คน
ใช่นักท่องเที่ยวมาถามมีปัญหาอะไรติดต่อประชาสัมพันธ์ให้เสร็จ
อืมอืม ครับอืมแล้วต่างประเทศเนี่ยเรามีคนที่
ทุกอย่าง
speak English มันเวลา
มันก็มีจิตอาสานี่ก็เก่งอย่างน้องสาวนี่ก็เก่งอะไรเวลาเขามาพูดเขาก็ทำงานธนาคาร
ฝรั่งมาเอา ญี่ปุ่นญี่ปุ่น อืม ครับ
อยู่แล้วเขาก็อยู่ระหว่างกันต่างประเทศอยู่แล้ว
อืม อ๋ออ๋อ
บางทีก็เอาลูกสาวมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา ครอบครัวเราก็มาช่วยที่พูดเป็นอะไรเป็นล่ามบ้างอะไรบ้าง
ครับ อืมอืมก็แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยก็เข้ามาขอมีส่วนร่วม
ถูก
แบบไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปจ้างมาเลย
ไม่ต้องจ้างใครใช่ไม่ต้องจ้างใคร
อืมอืม
อย่างมีภาษาญี่ปุ่นก็มีเด็กคนขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
อ่าอ่า
เขาถามว่าเขาอยู่ญี่ปุ่นมาเขาก็จะมาพูดให้ฟรี
อ๋อ
เราจะช่วยกันแบบนี้เนี่ยไม่มีการเสียค่าจ้าง
ครับ อืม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 ก็มีลักษณะที่มันค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นพอสมควร
ใช่
สำหรับที่นี่ฮะผมเห็นที่จอดรถมีเด็กๆไปช่วยโบกด้วย
ถูก
อันนี้คือมาทำงานเสาร์อาทิตย์มาช่วยงานเสาร์อาทิตย์
ได้ 500 เลยนะ 2 วันใช่
ได้ 500 นะฮะ อ๋อ คือแทนที่เด็กๆเนี่ยจะไปอยู่ร้านเกมร้านเน็ตนะ
ถูก ใช่
ไปเจอพื้นที่ในเชิงลบนะ ไปติด
มาช่วยบอกว่าที่นี่
เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดมาช่วยโบกรถที่นี่
ใช่
วันละ500
2 วัน500วันละ 250 ข้าวเลี้ยงฟรี
2 วัน 500วัน เสาร์
เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์
เขาไปโรงเรียนเลยละ
อ๋อ ครับ
เขาจะมาขอพ่อแม่
500นะฮะ
500
ถือว่าเยอะนะฮะสำหรับเด็กๆนะ500เนี่ยนะฮะก็มีข้าวมีอะไรพร้อมฟรีบริการ
เยอะ ข้าวฟรีหมดกลางวันมีคนขี่รถไปแจกจ่ายแล้วน้องน้ำฟรีหมด
อืมอืมอืมครับในพูดถึงเรื่องเด็กเรื่องคุณภาพชีวิตของเด็กแถวบางน้ำผึ้งเนี่ย มันมีพวกยาเสพติดมันมีพวกพื้นที่เชิงลบมันมีพวกกลุ่มแก๊งอะไรมีไหม
ยังดีปัญหาอยู่อย่างเดียวยาเสพติดน้อยอะเริ่มน้อย
อืมอืม
ร้านเกม
ครับ
เด็กติดเกมงอมแงมค่อนข้างจะเยอะ
อืมอืม
นี่แหละจะแก้ไขยังไงปัญหาระดับโลกนะระดับประเทศไทยนะโลกเขาไม่มีแบบนี้
ครับ อืม อ่า อ่าอ่า
มีประเทศไทยเนี่ย
บ้านเราเนี่ย
บ้านเราเนี่ยหนัก
ครับ
โลกอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นแล้วร้านเกมเยอะมาก
อืมอืม ครับ
แล้วเปิด24 ชั่วโมงบางร้าน
อืมอืม
นี่แหละแล้วเด็กเข้าไปเล่นปัญหาเกิดตัวเนี้ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปลูกฝังเด็กเราเนี่ยให้ดึงออกมาจากพวกนี้ให้ได้
อืมจะทำยังไงเท่าที่นายกคิด
ก็คืออย่างที่บอกนะเอาเขาเข้ามาทำกิจกรรมมาให้เยอะ
อืม
ดูแลเขาให้ดี
ครับ
ไปไหนก็ไปด้วยแล้วพยายามอบรมเขา
อืม อืม
ไม่อย่าไปเล่นเลยร้านเกมอย่างนู้นอย่างนี้อะไรพยายามดึงเขาออกมา
ครับครับแล้วเจ้าของร้านน่ะซึ่งความจริง
แล้ว ก็เราไม่เกี่ยวหรอกคุณทำอย่างนี้คุณหาเงินอย่างนี้มันไม่ใช่อาชีพสุจริตของคุณ
อืมอืม ครับ
แต่มันมี เวลาที่กำหนดว่าคุณทำไมไม่เปิดแล้วคุณเห็นแก่ตัว
อืม อืมอืม
เขาปิด2 ทุ่มคุณปิดตั้งตี
ครับ
3ตี 4 จนกว่าเด็กจะเลิก
อ่า อ่า
แล้วเด็กจะที่ไปโรงเรียนได้ยังไง
ครับแล้วไม่ใช่เฉพาะแถวแอเรียนี้นะฮะ
มันทั่วไป
คือบ้านเราเนี่ยมันทุกที่
ใช่ เมืองนอกเขามีไว้แบบนี้ไม่มี
คือร้านเกมร้านเน็ตเนี่ยมันเปิดตลอดแล้วเด็กๆก็มาอยู่ที่นั่นพ่อแม่ผู้ปกครองบางส่วนก็ว่าเอาลูกอยู่ที่นี่เวลาไปไหนไปธุระปะปังอะไร
ใช่ ใช่ แล้วมันก็ไม่ติดยาต่ออะถึงเวลา
อืมอืม
ทำยังไงให้มันทน
ครับ
เล่นยังไงให้มันนาน
อืมอืม
เอาไอ้ตัวนี้สร้างเสริมพลังเข้าไปแล้ว
ครับ อ่า
นี่
แล้วร้านเน็ตร้านเกมทุกวันนี้มันเป็นแหล่งที่สะสม
ถูก
วิชาในเชิงลบไปแลกเปลี่ยนกันนะ
ถูก ถูก
เรื่องการเติบโตมาเป็นคนที่มีแววจะเป็นอาชญากรนะ
ถูก
มันเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ
แล้วก็ถึงบอกที่แตกแยกในครอบครัวที่ลูกสาวหนีไปก็เพราะเล่นอย่างเงี้ย
อืมอืม
เล่นบ้านไม่ได้พ่อแม่ว่าออกมาล้างเกมดีกว่า
ครับ อืมอืม
เปิดออนไลน์ถึงกัน
ครับ
จีบกันทางออนไลน์เสร็จแล้วหนีไปกันเลย
อืม อืมอืม
จบ
อืมอืมอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้แต่ว่า
ถูก ถูก
เท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่ฟังจากนายกสำเนานะก็คือว่าเราก็ต้องพยายามดึงเด็ก
ออกมา
ให้มีพื้นที่ในเชิงบวกมากขึ้นอาจจะบงไว้มาช่วยเลย
ใช่ถูกสร้างกิจกรรมให้เขาไปเข้าค่ายเยาวชนให้เขาดูไป
เข้าค่าย หาสนามกีฬาให้แน่น
อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ทำกิจกรรมเป็นไอ้มัคคุเทศก์บ้างอะไรบ้างให้เขามีรายได้ไปแต่ต้องอบรมเขาด้วย
ครับ อืมอืม
อย่าเห็นนะมาอยู่กับเราแล้วอย่าไปร้านเกมนะอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อืม อืมอืม
แล้วเด็กคนไหนดื้อเราพยายามตามผมเลยคือคนที่ให้โอกาสเด็กก็ไปคุยกับผอ.โรงเรียนเขาว่าเด็กชุดเนี้ยมันโดดเรียนบ่อยเนี่ยมันจะมาเรียนใหม่ผมรับประกันให้ผอ.ให้เรียนไหมผอ.
ครับ อืม
บอกถ้านายกรับประกันผอ.ให้เรียนเราก็ต้องมาอบรมพวกนี้เราก็เปิดตาพวกนี้ให้กลับมาเรียนซะ
อืม ครับ
ดีกว่าให้มันหลุดไปยาว
อืมอืม
เนี่ยผมเป็นคนตามเด็ก
ครับก็ยังหาช่องทางในการที่จะเปิดโอกาสให้เด็กกลับมาสู่
ทุกสิ่งทุกอย่าง กลับมาสู่การเรียนหนังสือต่ออะไรต่อได้
เออ ครับ แทนที่จะไปแล้วไปเลยนะเพราะอนาคตของเด็กถ้าไปแล้วไปเลยเนี่ย
ไปแล้วไปเลยมัน แย่ ตาย
ยิ่งจะทำให้
บ้านเมืองแย่มาก
มันจะกลายเป็นกลับมาก่อสร้างปัญหากับสังคมนะครับ
ต่อไปจะเป็นโจรอาชญากรรม ขายยาต่อไปตัวนี้สำคัญเลยนะ
อืมครับ ครับนี่คือสิ่งดีๆที่เราได้นะครับจากการลงมาคุยกับนายกอบตบางน้ำผึ้งนะครับคุณสำเนารัศมิทัศน์เราไม่ได้ได้เฉพาะตลาดบางน้ำผึ้งไม่ได้ได้เฉพาะผลิตภัณฑ์หรือว่าของดีที่ตลาดบางน้ำผึ้งแต่ว่าในมุมมองของการบริหารการจัดการนะครับในมุมของการแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างแต่ละเรื่องนั้นสอดแทรกอยู่ภายในตัวของนายกสำเนาด้วยนะครับรวมทั้งทีมงานที่ร่วมกันนะครับปฏิบัติภารกิจอยู่ภายในอบตบางน้ำผึ้งเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้นายกพาไปเดินดูตลาดเป็นการชิมลางหน่อยแล้วกันหลายต่อหลายคนอาจจะเคยมาแล้วล่ะแต่ว่าไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าตกลงมีอะไรที่เป็นแบบอย่างฮะให้เห็นเป็นเรียกน้ำจิ้มก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวส่วนใครสนใจก็เดินทางมาได้ตลาดบางน้ำผึ้งเนี่ยเดินทางไม่ยากฮะแล้วก็ search เข้าไปดูใน Google ก็ง่ายมากนะครับทุกวันนี้นะฮะหรือไม่ก็โทรสอบถามเรื่องเส้นทางการเดินทางมาแต่ว่าป้ายอาจจะหายากหน่อยนะนายกต้องไปดู
ครับผม
ทางเข้าหน่อยนะ
ทีนี้ไม่ใช่มันลำบากป้ายเราจะไปติดสุ่มสี่สุ่มห้ามันข้ามตำบลมันก็ลำบาก
ฮะ อ่า อ๋อเหรอฮะ
มันตอนนี้เราให้การท่องเที่ยว
ครับ
สมุทรปราการเนี่ยผู้ว่าเนี่ยให้ทำป้ายให้เราซะถ้าในนามจังหวัดทำก็คือจบ
อืม อืม อ๋อ
แต่พอเราไปทำติดเนี่ยมันลำบากบางคนไม่ให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื มครับครับก็รอให้ทางจังหวัดฮะ
ที่ เดี๋ยวจังหวัดเขามาส่งเสริมให้ทอทอง
ทางจังหวัดกับททท อ่ะ เอาละต่อไปมาที่นี่ก็คงจะไม่หลงมายังไงเจอ ก็สอบถามเอาฮะหาความจริงแล้วหาไม่ยากหรอกครับเอาละจะพักกันครู่หนึ่งครับ
ไม่ยากครับ